สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ ช่อง YouTube นะ Fasai Channel ฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันที่ ฟังก์ชันของ GoPro Hero นะ ตัวนี้เป็น GoPro Hero 9 นะครับ ฟังก์ชัน TimeWarp นะครับว่าเขาใช้งานกันแบบไหนนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ หน้าจอของGoPro ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็ เลื่อนมาทางขวา ก็จะเป็น TimeWarp แล้วครับนะฮะ TimeWarp เราตั้งไว้ที่ 1080 ความจริงอ่ะ ถ้ากดเข้าไปนี่ก็จะเลือกได้นะครับว่า ให้เรา ใช้ฟังก์ชันแบบไหนนะครับ เลือกเลนได้ครับ ตรงนี้เป็นเลน wide นะครับ ออกมา เท่านี้นะครับเราก็กด start ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะบันทึกไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เลื่อนหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้วิดีโอ อันนี้ ถ้าเลื่อนไปอีกทีก็จะเป็น photo นะครับ วิดีโอ TimeWarp นะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกนะครับ เราไม่ touch screen ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ กดไป1คลิกนะครับ ก็จะเป็น photo คลิกหนึ่ง จะเป็น TimeWarp นะครับ อีกคลิกหนึ่งก็จะเป็นวิดีโอนะฮะ มันก็จะวน loop กันอยู่อย่างนี้นะครับ